ครับสวัสดีพี่ทุกท่านครับกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมาหอดจอดถึงมาตามตัวเลขแนวทาง ของหมอดูตาทิพย์หลังจากที่มีโชคไม่ใช่เลขมันแตก3ตัวมา รอบก่อนยังไม่ได้ตัวเลขครับ มื่อนี้แอดเองได้มาตามเอาตัวเลขแนวทางของเพิ่นเพื่อจะมาฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 รูปแบบและแนวทางจะออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นเลขฝันบ่หรือว่ามีคนมาบอก หรือว่าได้ยินจังไหนเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังพ่อหมอเป็นเว้าเป็นจาครับพี่น้อง FC เนาะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานครับ ไปเข้าไปฟังหมอดูตาทิพย์เป็นเว้าเป็นจาครับพี่น้องเชิญครับ สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC
ครับสวัสดีครับพ่อคร
ช่วงเช้าๆบรรยากาศัเย็นๆหลังฝนตกครับพี่น้อง
บ ไม่ร้อนนะนะพ่อเนาะ
อืมบ่ฮ้อนค่ะมื้อนี้อากาศดี
มี
อากาศดี
กล้องก็สำบายคนก็สำบาย
โอ้ ค่ะ
แขกเขาบ่ทันมา
พอดีเวลาว่างๆครับยามเช้า
ครับ
ค่ะ
มารอบก่อนไม่มีตัวเลขนะรอบ
แม่น
มาดีใจนำ
ที่ เรามาดีใจเฉยๆนะครับ
แม่ ยังบ่ได้ตัวเลขวันที่พระเอ้ยบางคลิปก่อน
ครับ
พ่อฝันแล้วบ่ค่ะ
หืม
ฝันไป
ฝันอยู่
มันดูแล้วว่าพี่น้อง
โอ้
การบ่เป็นตัวเลขเป็นปัญหา
ย
เป็น
เป็น
โอ
ปัญหา
ปัญหา
้
ต้องตีเอาเหรอเนี่ย
ดีเอาแล้วบาดนี้
ฝันว่าเขามาขายป่า อ่างแบบไหน เขาไปอยู่ในหันนั่งได้เป็นสิบอ่างป่า
อืม
คือเรือนี่แหละแห่งบ่แมน
ครับ
มาซื้อป่าเด้อมาซื้อป่าสั่ง เดี๋ยวเข้าไปละยินอยู่กลาง กะ กะล่างป่า กลางป่า เดี๋ยวเข้าไปแล้วมีแต่ปรากฏ
ปลากด
เอา มาขายป่าจังไหนมันอยู่ในหินอยู่กลางมันย่านป่า ป่ามิตรตัวเท่าแข้งนี่ปรากฏนะ
อืม
ดิ้น เนี่ยเอามันบ่ซิดขามันบ่เพิ่นว่า
บ่แม่นปลา ดุกปลากด
แม่น ดูไส้
ไปตกปลาบ่ค่ะ
เขามาขายป่า
โอ้เขามาขายปลาผู้ชายบ่ค่ะมาขายให้ฝัน
แม่น ฝัน ขึ้นแรกก็มาฝันนั่นเดียวกัน โอ้ขึ้นสอง
ค่ะ
แต่ผู้ยิ่งบัด
อืม
อ้างป่าตู่เก่า ป่าเก่ากดคือเก่าเผา มันก็ฝันเป็นแนวอื่นแนวก็ฝันแต่อันเก่าแท้ว่าซั่น
อืม โลจักบาทแล้วบ่เพิ่นมาขาย
บ่ถาม บ่ได้ถาม เหลียวเบิ่งแล้วบ่พอใจตำรวจ พอบางคนมันอยู่ ในกระลังป่ามันแล่นอ้อม ย่านโอ้ย ว่าซั่นย่านปลาซิดขาคนเด้เพิ่นว่า
ครับ
คนบ่พ่อบ่แม่นพ่อแม่นบ่
บ่
อ๋อ
คนขายปลา
คนขายปลาไปยืนอยู่กลางกะลัง
แม่น อาจสิตีใส่80
อืม
อืมปลากดบ่ค่ะ80ตัวเดียวบ่พ่อ
แม่น
อยู่ที่ตีซอยเนาะ980
980
980
0สิมาอีกอ่ะ
มาตัวกะลังตีใส่ศูนย์เลยล่ะปลากับแปด
คนขายก็ศูนย์ศูนย์ให้ส่ง00บ่ค่ะ คนขายปลา
บ่ดี
ตัวพ่อ
บ่ศูนย์
อืม
อืม
เมื่อคืนก็พัด ฝันว่าเขาไล่จับ
อืม
จับได้มาสองคนจับคนไผ่ โอ้ยมาเฮ็ดบาปเฮ็ดเวียนคนแท้ว่าซั่น ตำรวจอหย่างมาเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่า
คิดว่า
เป็นยังก่อนวะ
ผู้ชายบ่ค่ะจับ
อืม
ผู้ชาย
มาสองคน
ตำรวจจับ
ตำรวจจับแต่บ่
ทั้งสองบ่ค่ะ
ผู้เดียวนั่นล่ะ
อืม
อืม
เจ้าของมันดิ้น งุนหัวสิหนีน่ะ
ปันนี้ตำรวจจับคนนี่เลขเขาได้พี่น้องเนาะ
หูเมีย
แต่เก่ากับเขาแล้ว
ครับพันมาตะเกียวก็ตำรวจเนาะ
ครับ
พ่อได้เสี่ยงเลขบ่ซั่น
บ่ได้เสียงมีแต่ภาวนาแล้วก็นอน
อืม
บ่เสียงจักเสียเลย
ค่ะ
อืม
ภาวนาแล้วก็นอน
ครับ
FC โทรดูดวงแล้วค่ะ
อืม
เพิ่นโทรดูทั้งโทรศัพท์หลายมาค่ะเดี๋ยวนี้
บ่ค่อยรับยามรับยามมื้อแลง
โอ
เมื่อยเนาะ
ยามตอน้บ่าย
คือรับแต่คนมาเบิ่งเองก่อน
เมื่อคืนนี่ 2 ทุ่มยังโทรมาอยู่โอ้ยให้เวลานอนแน่ว่าซั่นน่ะ
มาเบิ่งดวง
<laughs>
โทรมาเบิ่งดวงนะ
ครับ อืม
จนจำเบอร์ได้แล้วพอนะ
803
ผู้เข้ามาโทรมาประจำจนจำเบอร์ได้
กรุงเทพมาจากกรุงเทพ
ก็คือ980นะพ่อเนาะที่พ่อตีไว้
กตีใส่ ตัวเก่าอย่าลืมเด้อลงแน่
จุดไหนพ่อ
25
25
25
อ๋อผู้ชายสองคนเนาะ
แน่
ฝันว่าตำรวจจับผู้ชายสองคน คืออยู่เด้
แล้วก็05เท่านั้นล่ะ
แล้วก็05
05
นี่เท่านั้นเลขเดียว
ตีเอาเนาะค่ะเป็นความฝัน
บอกพูดว่า
ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะให้ตีเอาเด้อ
908หรือ980เนี่ยว่ามันได้เงินแล้วคนแล้ว
อืม
โอ้ ว่ามันได้เงินแล้วจ้ะ
ตัดเล่นเอานะพ่อเนาะ
ที่เขาผูกข้อน่ะมันเรียกตัวเก้าเนี่ยแหละ25น่ะ
อืม
980 25 05
เลขที่งวดก่อนอาจมันออกที่2งวด
แต่ละอาจจะไล่ด่านมาแล้วบ่เนาะ
เอาเขาให้72เอา27 25 27มันออกกันได้ยัง25
โอ้ 272มันออกไปแล้วเหลือ 25เพราะว่างวดบางหัดมันแตก3ตัวมันเลยไปเอา4พุ่นไหมประมาณ3
โอ้ ครับ
4ตัวแตก
โอ้ยถ้าเรียงกันในแจวเลยเนาะ
คำมันออกล่างมันก็สิหมานเยอะแล้ว
<laughs>
ซื้อตั้งเป็น10ใบนะ72 27
อ๋อ
อืม
มันเสียกออกบนซะสันตัวมันบ่ได้แล้ว
อืม
งวดนี้ก็บ่หลายตัวคือเก่า
ครับ
งวดนี้ก็บ่หลายตัวแขนเป็นแขน
บ่หลาย
พ่อมากตัวใดค่ะ ส่วนตัว
มัก98
อืม
98
98เป็น68ก็ได้เนาะ
98และ80นี่ล่ะ
98 กับ
อืม
80 980
0 8 98 08นี่ล่ะตอนนี้มัก
ทำตัวตายเลยเนาะพี่น้อง
ตัดเอาบ่หลายตัวนี่ล่ะ
แม่มันเป็นเลขบ่หลายตัว
อืมตัดเอา
อาจสิย้ายไปหลายก็ส่งสิเป็นหลายตัวเนาะ
อ่า อย่าลืมว่าเก้าเป็นหกได้เนาะพ่อเนาะ
ไม่มี มีไม่หลายตัวแล้วครับ
เป็นได้
แม่นบ่หลายตัว
ค่ะ
ปลานี่มันปลากดนี่
หนาว
ทั้งสองขึ้นซ้อนนี่
เออ
นี่ถ้าปลากด
ฝันสองขึ้นซ้อน
ก็อ้างอันเดียวแต่ผิดแต่ยิ่งกับไส้
อ๋อ
ขึ้นแรกผู้ชายมาขาย
ครับ
ขึ้นสองผู้ยิ่งมาขาย
อืม
อืม
อ้างสิว่าเป็นศูนย์
นั่นละตีใช้ศูนย์ตัวอ้างน่ะ ปลาก็เป็นแปดที่แล้วซกมีตั้งแต่ของใจแต่ผู้ยืนอยู่กลางคนน่ะ
อืมเพิ่นอยู่กลาง
นี่เป็นเก้าหรือเป็นหนึ่งเท่านั้น
หมายความว่าจังไดเนาะ ตีซอยกันเด้อท่านผู้ชมเป็นความฝันหมอดูตาทิพย์งวดที่แล้ว เว้าคันสิเว้าก็แตกสามเนาะ 272
แตกสามครับ
อืม
ถือทู่โตไปแต่บ่ครบหกตัวคันหกตัวรางวัลที่หนึ่งล่ะ
แม่น <laughs>
<laughs> เป็นไหมาสี่ตัวมาถือว่าสุโต
ผู้มีบุญก็ได้แนวมันนี่เป็นบุญวาสนา
ค่ะ
ครับ
เป็นเงินเทวดา
ครับ
กันดวงตกดวงหยังกะ
แต่โทรมาถามให้ 27 25ก็ยังบ่ได้
อืม
อืมแล้วแต่ดวง
ผู้ให้หลายตัวแค่เนี่ย
แล้วจะดวงเขาเนาะพ่อเนาะแล้วจะบุญเขานำเนาะ
เนี่ย
ค่ะอยากเช็คดวงกับพ่อหมอก็ได้เด้อค่ะ
โอ้ย อยาก
มาเบิ่งดวงสะก่อนเนาะ
บ่ได้คือเขาว่า ก็สิเฮ็ดจังไดแล้วเนาะ
พ่อบอกไปเลยเนาะพ่อเนาะ
บุญวาสนาบุญบารมี
เป็นแนวทางบุญวาสนาไผวาสนามันคือว่าแล้วเนาะ
ดวงเพิ่นว่าท่านใด
เทวดา ก็ลำเอียงอยู่ดิ
<laughs> เป็นยังไงพ่อ
อ้าวลำเอียงตัว ผู้ขายเลขเขาได้รวยเอารวยเอา
อืม
แต่ผู้ซื้อขอว่าซ่านมือเป็นหอนก็บ่ให้
ขอแล้วขออีกเด้
เอออันแล้วอันอีกแล้วติ
โอ้ยแต่ว่าของพ่อก็สามตัวเลยนะครับผม
อืม
สาม
เอาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน จะสรุปว่าได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 รูปแบบแนวทาง 3 ตัวตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ 3 ตัวตัดเล่นเอาครับพี่น้อง แนวทางของพ่อหมอหมอดูตาทิพย์ที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 980 พี่น้องก็ไปตัดเล่นเอา ส่วน 25 และ 05 ก็ยังอยู่หม่องเก่าครับพี่น้อง FC หามีโชคมีหมานงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ชื่นชอบคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามไว้นำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง FC ให้ร่ำๆเรื่อยๆกันสู่ผู้สู่คนบุญกุศลใดได้สร้างสมบุญมาหนุนส่ง FC ของผู้ขาจงประสบแต่ความโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยกันสู่ผู้สู่คน คลิปนี้สิได้ลงไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องโชคโชคมันหมานสวัสดีครับ